ไม่ได้จ่ายบัตรเครดิตบัตรสินเชื่อมา สอง ปี แต่ไม่มีหมายศาลมาที่บ้านไม่แน่ใจว่าเขาฟ้องเราหรือยังคะนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเช็คได้ค่ะ ว่าเราถูกฟ้องหรือยังด้วยการไปศาล ตามทะเบียนบ้านในภูมิลำเนาของเรานะคะ ที่ทะเบียนบ้านเรานะคะ ด้วยการไป ที่คอมประชาชนแล้วก็ค้นหาด้วยชื่อนามสกุลของเรานะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ได้เปลี่ยนชื่อนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ค้นหาในชื่อเดิมของตนเองด้วยนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะถูกฟ้องในชื่อเก่าก็ได้นะคะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้สะดวกที่จะกลับไปเช็คที่ภูมิลำเนา สามารถติดต่อทางช่องเซียนคดีเราสามารถเช็คให้ท่านได้นะคะว่า ท่านมีบัตรไหนหรือธนาคารไหนนะคะ ที่ฟ้องแล้วบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ได้หมายศาลมาแล้ว แล้วมั่นใจว่าไม่ได้ทำการชำระบัตรเครดิตเกินระยะเวลา สอง ปีนะคะ ถ้าได้หมายมาแล้วอย่าลืมส่งหมายให้เราดูค่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยดูให้นะคะว่า หมายหรือว่าคดีนั้นขาดอายุความแล้วหรือยังนะคะ อย่าลืมทักมาที่บ้านเขียวนะคะ S I L A W เก้าเก้าเก้า ค่ะ